แล้วก็จะมีการพังกำแพงเมืองเพื่อไปสู่ โน่นนะครับฉากเบื้องหลัง เริ่มจับเวลานะบัดนาว
สืบเจื้อสายล้านนามาแต่ก่อน อพยพ ผ่านดงดอนตั้งถิ่นฐาน รวมผู้คนเป็นเวลา มาเนิ่นนาน ตั้งเป็นบ้านเมืองดีวิถีไทย จากหมู่บ้านเป็นตำบลตามลำดับ ขึ้นตรงกับสวรรคโลกอำเภอใหญ่ จวบ 2,500 จึงเปลี่ยนไป ฐานะได้เป็นจริงกิ่งอำเภอ นับแต่นั้นก็รุ่งเรืองเป็นเมืองใหญ่ แห่ม2 ปีผ่านไป ได้เสมอ ยกฐานะเลื่อนขึ้นเป็นอำเภอ ต้งเสลี่ยมเลิศเลอบังเกิดมี ปัจจุบันมีตำบล ที่ก่อเกิด5 ตำบลถือกำเนิดตามวิถี ต้งเสลี่ยมกลางดงเขาแก้วมี ไทยชนะศึกนี้4 ตำบล รวมบ้านใหม่ชัยมงคล จนครบ5รวมเข้ามาเป็นอำเภอ บ่สับสน อยู่ร่มเย็นเป็นสุขบ่อับจน สร้างกุศล ประเพณีที่ดีงาม
อันนี้ก็สายครอบปีกเหมือนกันนะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนที่เป็นประตูสู่อารยธรรมล้านนา ดินแดนที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ คงไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรม
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
รีบลงสนาม ลงสนามลงสนาม5 6 7 8ลงสนาม
<laughs>
จากนี้ไปหมู่เฮาก็จะเล่นสีชมพูจังหวะบาร์เก็ตเอล ทุ่งเสลี่ยมจะแก่นะ
เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2521 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จมาทางเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จเยือนพสกนิกรชาวทุ่งเสลี่ยม ณ โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นพสกนิกรชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยม มีอาชีพเกษตรกรรม และมีพื้นที่ทำนามากมาย พระองค์ท่านจึงมีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำแม่มอก เพื่อให้พสกนิกรได้ทำมาหาเลี้ยงชีพ พสกนิกรชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยม ซึ่งในพระมหากรุณาธิคุณยิ่ง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่าม กลางความมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ ยังมีหวัง
โอ้สีนี้หน้าม้าเยอะนะครับ แล้วก็ถึงฉากสุดท้าย ของสีชมพู แสดงได้สดสวยงดงาม ขอเสียงปรบมือให้กับสีชมพูดังๆ เราจะไปประกาศผลกันในวันสุดท้ายนะครับว่าแต่ละสีเป็นยังไงครับ